ครับสวัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคนนะครับ สำหรับในคราวที่แล้วนะครับครูได้พูดถึงเรื่องของ การป้องกันตนเองนะครับจากอาการของผดผื่นคันนะครับผื่นคันต่างๆที่เกิดจากอาจจะเกิดจากตัว หนอนเกิดจากการแพ้เกิดจาก สัตว์แมลงมีพิษอะไรต่างๆด้วยนะครับคุณครูได้พูดไปแล้ว นะครับ สำหรับ วันนี้นะครับในเนื้อหาวันนี้ครูก็จะมาพูดถึงเรื่องของ ห้าเรื่องนี้เลยนะครับเรื่องของแผลฟกช้ำนะครับต่างๆนะครับซึ่งสาเหตุของการ เป็นแผลฟกช้ำนั้นนะครับอาจจะเกิดจาก การถูกของแข็งกระแทกหรือเกิดจากการหกล้มนะครับกระแทกพื้นนะครับหรือ อาจจะเกิดความประมาทของเราเองนะครับ เดินไปก็ถูกเป็นชนโต๊ะชนเก้าอี้อะไรต่างๆนะครับก็ทำให้เกิดเป็น แผลฟกช้ำนะครับนะก็เกิดเป็นปื้นๆสีเขียวๆนะครับแผลฟกช้ำมันเป็นลักษณะยังไงนะครับก็จะมีรอยฟกช้ำสีอะไรครับสีม่วงหรือเขียวคล้ำนะครับที่บริเวณ ผิวหนังที่โดนกระแทก นะครับที่โดนกระแทก ดูในภาพประกอบ นะครับในภาพประกอบก็จะเป็นในเรื่องของ โดนของแข็งตีโดนหรือว่าตกใส่หรือว่าลื่นหกล้มนะครับหรือไปกระแทกนะครับ ชนโต๊ะชนอะไรต่างๆนะครับบางคนก็อาจจะเป็นแผลฟกช้ำเกิดจากการวิ่งแล้วก็สะดุดหกล้ม นะครับครูเชื่อว่าหลายๆคน ต้องเคยนะครับต้องเคยเป็นแผลฟกช้ำอยู่ๆก็เห็นเป็นปื้นเขียวๆเป็นวงวงเป็นจุดสีเขียวๆเกิดขึ้นตามร่างกายแล้วมีอาการอะไรครับเจ็บหรือปวดนะครับบางคนก็ปั่นจักรยานแล้วล้มบางคนก็จะเล่นอะไรครับ สเก็ตนะครับ เล่นสเก็ตบอร์ดบ้างนะครับ เล่น โรลเลอร์เบลดนะครับอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดอะไรครับเกิดแผลฟกช้ำต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นภาพนะครับเด็กๆลองดูตามนะครับเป็นภาพ อ่าต่อไปนะครับ ในระหว่างที่เราเกิดแผลฟกช้ำนะครับเราจะประคบเย็นหรือประคบร้อนเด็กๆอาจจะงงว่าเอ๊ะประคบเย็นประคบคืออะไรประคบก็คือเอา เอาเอาอะไรครับ เอาเจลเย็นหรือน้ำแข็งมาประคบหรือประกบ บริเวณแผลนะครับบริเวณแผลที่อะไรครับ ที่เกิดการฟกช้ำหรือเอา ถุงน้ำร้อนหรืออุ่นๆอะไรอุ่นๆนะครับ มาประคบดี นะครับตรงแผลฟกช้ำเหล่านั้นนะครับเราจะประคบแบบไหนดีกว่ากันเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน นะครับว่าเราจะประคบแบบไหน นะครับ นั้นการปฏิบัติตนนะครับเมื่อมีแผลฟกช้ำหรือเมื่อมีการฟกช้ำเราจะปฏิบัติตนยังไง นะครับอันดับแรกก็คือประคบด้วยความเย็นนะครับโดยใช้ผ้าห่อน้ำแข็งหรือกระเป๋าน้ำแข็งวางบริเวณที่ ฟกช้ำนะครับนานประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเห็นไหมใช้อะไรครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์เกิดแผลฟกช้ำเกิดขึ้นก็ใช้น้ำแข็งนะครับหรือ เจลเย็นนะครับที่เป็นเจลสีฟ้าๆแบบเนี้ยนะครับที่ครูได้ให้ดู ที่มีภาพอ่านี่เขาเรียกว่าเจลเย็น นะครับเอาแช่ในช่องฟิตหรือว่าช่องแช่เย็น นะครับมาประคบบริเวณแผลที่ เกิดการฟกช้ำ นะครับไว้ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเพื่ออะไรครับเพื่อไม่ให้บวมนะครับการใช้น้ำแข็งประคบด้วยการห่อผ้าหรือเอาใส่ถุงพลาสติกนะครับ ประคบบริเวณที่เกิดแผลฟกช้ำ นะครับก็เป็นการป้องกันการบวมเกิดขึ้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วเวลาที่เราหกล้มเราไม่รู้ว่าแขนเราหักหรือว่าอะไร เกิดขึ้นบ้างข้างในนะครับเราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าแต่ที่แน่เราเห็นว่า เราเจ็บแล้วมีอาการปวดแล้วก็มี อาจจะมีอาการบวมหรือมีแผลเขียวฟกช้ำเราก็ต้องรีบประคบเย็นก่อน นะครับ เพื่ออะไรเพื่อ ไม่ให้เลือดมันอะไรครับ แผลที่มีการฟกช้ำนั้นมันก็จะมีการแตกของเส้นเลือดใช่ไหมครับเลือดก็จะไปกองรวมตัวกันอยู่ตรงนั้นนะครับทำให้เกิดอาการบวมต่างๆเลือดก็จะไปคั่งบริเวณที่เรา เกิดแผลฟกช้ำนะครับการใช้น้ำเย็นประคบก็เป็นการประคบเพื่ออะไรครับเพื่อให้เลือดมัน หยุดนะครับหยุดไหลหรือว่าแข็งตัว นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมีการ ฟกช้ำเกิดขึ้นก็รีบประคบน้ำเย็นก่อนนะครับหรือประคบน้ำแข็งหรือเจลเย็นอย่างที่ครูพูด นะครับ หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวค่อยไปทำอะไรต่อนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเกิดแผลฟกช้ำดำเขียวเนี่ยเราต้องประคบร้อนหรือเย็นอย่างที่ครูพูดไปนะครับ แผลฟกช้ำนะมีเลือดออกชั้นใต้ผิวหนังใช่ไหมครับเมื่อถูกกระแทกถูกชนหรือถูกต่อย นะครับหรือถูกอะไรกระทบกระแทก นะสี่ สี่สิบแปดชั่วโมงแรกเราต้องประคบอะไรครับ สี่สิบแปดชั่วโมงก็คือ หนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมก็คือสองวันนั่นเองนะครับเราต้องรีบประคบด้วยอะไรครับน้ำเย็นหรือน้ำแข็งวันละ สองถึงสาม ครั้ง นะครับครั้งละประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที นะครับ ตะกี้ตะกี้ที่ครูพูดไป นะในหนังสือก็จะเป็น สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับแต่บางที่ก็อาจจะใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีก็ได้ นะครับ ประคบที่ไหนครับรอยช้ำบริเวณศีรษะใบหน้าหรือประคบด้วยน้ำแข็งนะครับหรืออาจจะใช้ผ้าม้วนให้หนาพอกดที่บริเวณเกิดการฟกช้ำ นะครับพอหลังจากนั้นสองวันนะครับหรือหลังจากนั้นอีกสี่สิบแปดชั่วโมงเราก็ประคบอะไรครับประคบร้อนครั้งละสิบห้านาทีวันละ สองถึงสาม ครั้งนะครับอาการบวมก็จะค่อยๆอะไรครับ ค่อยๆลดลงนะครับภาวะฟกช้ำก็ จะดีขึ้นนะครับภายใน สิบถึงสิบสี่ วัน เราจะเห็นว่าแผล เวลาที่เกิดการฟกช้ำนั้นนะครับจะมีสีแดงหรือสีแดงอมม่วงใช่ไหมสีออกม่วงๆดำๆคล้ำๆนะหลังจากนั้นก็จะออกเป็นสี สีเขียวๆหลังจากนั้นก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนค่อยๆหายไป นะครับถ้ามันเกิดไม่หาย มีเลือดสีแดงๆค้างอยู่ก็ต้องไปหาคุณหมอนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อตรวจรักษาแล้วก็เอาเลือดที่ค้างออกอยู่นะครับ อ่า ตอนแรกๆเลยก็จะแดงหลังจากนั้นก็จะเขียวเขียวแล้วก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลอันนี้คือการ ประคบ นะครับ เพราะฉะนั้นบริเวณที่ฟกช้ำนั้นก็เราก็ต้องอะไรครับให้มันอยู่นิ่งๆที่สุดหรือเคลื่อนไหวให้น้อยที่สุดนะครับเราไม่รู้ว่าแขนเราหักหรือเปล่า ถ้ามีอาการปวดเราก็ต้องอะไรครับ รับประทานยานะครับแล้วก็นอนพักผ่อน นะครับ นั้นการปฏิบัติตนเพื่อป้องกัน นะการฟกช้ำเราจะต้องทำยังไง นะไม่เล่นรุนแรงใช่ไหมครับไม่ทะเลาะชกต่อยกับเพื่อนนะครับต้องระมัดระวังนะครับการเดินหรือการวิ่งเพราะอาจจะหกล้มนะครับเดินไม่ระวังก็จะไปชนโต๊ะ ชนอย่างอื่นได้นะครับหรือก้นกระแทกอะไรต่างๆนะครับหรือชนกระแทกก็ทำให้เกิดการฟกช้ำเกิดขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้น การรู้จักป้องกันและแก้ไขอาการบาดเจ็บนะครับด้วยอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆด้วยตนเองก็จะช่วยลดความรุนแรงของการเจ็บป่วยและหายเป็นปกติได้เร็วขึ้นนะครับทำให้ร่างกายแข็งแรงและสามารถทำกิจกรรมอื่นๆได้นะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ครูพูดมาได้สอนมาใน หน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดนี้นะครับก็จบไปละ นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่ได้มีการบ้านให้เด็กๆอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวคราวหน้านะครับเราก็จะมาขึ้นเนื้อหาใหม่ นะครับสำหรับวันนี้ครูได้พูดถึงเรื่องของการปฐมพยาบาล นะครับแล้วก็การป้องกันตัวเองจากการเจ็บป่วยด้วยแผลฟกช้ำไปแล้วนะครับก็ฝากเด็กๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ไม่มีการบ้านนะครับให้เด็กๆอ่านทบทวนนะครับอ่านทบทวนบทเรียน ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ